มะปรางเปรี้ยวครับ မင်္ဂလာပါ สวัสดีพี่น้องทุกคนครับผม กลับมาพบกับช่องย่อมมีนะครับผม เช่นเคยครับ มากินข้าวด้วยกันครับผม วันนี้จะมีหมูสามชั้นครับผม นี่ครับ หมูสามชั้นผัดลนกับมะระขี้นกครับ อร่อยครับผม แล้วก็ปลาแห้งครับ ปลาแห้งคั่วพริกเกลือครับ แบบพม่าครับผม <laughs> อร่อยแน่นอนครับ แล้วก็มีผักเอาไว้แกล้มครับ ผักอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> รู้ลูกนี้ครับ เปรี้ยวๆครับ มะปรางใช่ไหมครับ มาครับ เรามาเริ่มทานกันเลยครับ หิวข้าวมากเลยครับ ตอนนี้ก็มื้อเย็นประมาณ 2 ทุ่มแล้วครับ มาทานข้าวด้วยกันเลยครับผม มาครับ เผ็ดแน่นอนครับผม เพราะว่าดูสีก็รู้แล้วครับ สีแดงมากเลย <laughs> ดูสีก็รู้แล้วครับ <laughs> เผ็ดแน่นอนครับ หมูชิ้นเบ้อเร่อเลยครับ มาครับผม อร่อยแบบบอกไม่ถูกครับ มะปรางเปรี้ยวครับ ชอบเปรี้ยวครับ เปรี้ยวจริงๆครับ <laughs> มันครับ ชอบมากเลยครับ มันหมู มะระน้อยไปอะครับจริงๆใส่เยอะกว่านี้อร่อยครับ แล้วผัดร่วมกับหมูเนี่ยมันไม่ขมเลยนะครับอร่อย อิ่มพอดีเลยครับ <laughs> ตักเข้ามาพอดีเลย วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม ผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปหน้าต่อไปครับ ขอขอบคุณทุกๆคนที่มาชมคลิปของผมนะครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ